สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้าระบายแนวทางของวันที่ยี่สิบห้าวันพุธเดือนหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลนิเคอิของวันที่ยี่สิบสี่ รอบเช้าเลขเด่นเก้ากับแปดผลของรอบเช้าจ้า เก้าหนึ่งสองหลังศูนย์สามผ่านไปเก้าของเรามาลักลอยแต่สำหรับเก้าหนึ่งเนาะผิดตำแหน่ง รอบบ่ายเจ็ดกับหกผลของรอบบ่ายจะศูนย์ห้าหกหลังสี่เจ็ดอ่าสำหรับรอบบ่ายแนวทางของเราจับคู่เข่าสองตัวล่างจ้า สี่เจ็ดเข่าเจ็ดสี่ตัวเน้นเต็มเต็ม เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดของเรามาจ้าสำหรับบนมาหาหกหาหกจับคู่พลาดไปเนาะเสาบ่ายจับให้เก้าห้าแปดห้าเจ็ดห้าหกห้าบ่ได้จับจับมาแบบโอ้โหเลขพี่น้องอย่างเดียวเลย รอบบ่ายบนห้าหกมาเด่นหกวิ่งรูดหกจ้าจับคู่หาหกบ่ได้จับให้เนาะพลาดไปเสียดไป หกเจ็ดกับหกสี่ สำหรับแนวทางนิเคอิของเราวันที่ยี่สิบสี่แนวทางของเรามารอบบ่ายจ้ามื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิวันที่ยี่สิบห้าก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามนะคะฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ แอดจอยลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้เลขเด่นให้เด่นหากับสี่ ใส่วิ่งใส่หลุดก็หาถามมักถ้าชอบ นำไปวิ่งไปหลุดได้จ้า ตัวประกบคู่มื้อนี้ก็เลขกระจายเด้อเนี่ย ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้าห้าเจ็ด เลขกระจายสำหรับตัวเดิมกับบุคคลจับหายละค่ะเนาะสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่หก รอบบ่ายสองกับหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า สองหก สองห้า สองสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ ตัวเน้นจ้า รอบบ่ายมื้อนี้เน้น หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสี่ละกัน สองหกสองห้า สี่สองสี่หก ห้าสามห้าหนึ่ง สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ตามนี้เลยจะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้จะมักตัวใดชอบตัวใดฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบก็จังค่อยตามนะจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่มื้อนี้ค่อยมาปังๆเด้งๆละกันเนาะจะค่อยมาเต็มเต็มทางเช้าทางบ่ายเลยละกันจะขอให้เฮงๆปังๆโชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะสวัสดีจ้า